สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง ไข่ ไข่ไก่แทบจะเป็นเมนูหลักเมนูหนึ่งของคนไทยเลยทีเดียวนะครับ เพราะหาซื้อได้ง่ายราคาไม่แพง และใช้ทำอาหารได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นต้ม ทอด ตุ๋น แต่รู้หรือไม่ว่าประโยชน์ของไข่ไก่นั้นมีมากมายกว่าที่คุณคิดนะครับ เพราะไข่แค่ฟองเดียวนะครับ ก็สามารถทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงได้แล้ว มาดูกันนะครับว่าประโยชน์ของไข่ไก่ที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนั้นมีอะไรบ้าง ยุ้ยรวมมาทั้งหมด ยี่สิบ ประโยชน์ของไข่ไก่นะครับผม หนึ่งนะครับ ไข่มีสารอาหารทุกอย่างที่ร่างกายของมนุษย์ต้องการ โดยไข่หนึ่งฟองประกอบไปด้วยวิตามิน เอ โฟเลต วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี สอง ฟอสฟอรัส ซีลีเนียม รวมไปถึงวิตามินดี วิตามินอี วิตามินเค วิตามิน บี หก แคลเซียม และซิงค์นะครับ สอง ไข่มีคอเลสเตอรอลสูงนะครับ แต่เป็นคอเลสเตอรอลที่ดีต่อสุขภาพเลย คอเลสเตอรอลนี้นะครับ ไม่มีผลต่อค่าคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด เพราะฉะนั้นกินได้เต็มที่เลยนะครับ สาม นะครับ ช่วยเพิ่มค่าคอเลสเตอรอล เอช ดี แอล ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลประเภทดีที่สามารถลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ สโตรก และปัญหาสุขภาพอื่นๆได้นะครับ สี่ อุดมไปด้วยสารโคลีนนะครับ โคลีนเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรามาก เพราะมันช่วยสร้างเยื่อบุเซลล์นะครับ และทำหน้าที่ช่วยในการทำงานของสารสื่อประสาทในสมอง ทำให้คุณมีความจำที่ดีขึ้นได้นะครับ ห้า ไข่เป็นอาหารที่มีปริมาณสัดส่วนของโคลีนนะครับสูงที่สุด ไข่หนึ่งฟองมีโคลีนนะครับสูงถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เพราะกับหญิงตั้งครรภ์นะครับที่ต้องการโคลีนสูงเพื่อสร้างเสริมนะครับสมองให้แก่ลูกน้อยได้นะครับ หก ช่วยลดค่าคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล นะครับ ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอล ประเภทที่ไม่ดี คือตัวการทำให้การเกิดโรคนะครับหัวใจนั่นเอง ไข่จึงมีผลต่อการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้นะครับ เจ็ด ช่วยบำรุงสายตา ในไข่ไก่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ อย่าง ลูทีนและซีเซนทินนะครับ อยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้คุณมีสุขภาพตาที่ดีขึ้นได้นะครับ แปด มีโปรตีนสูงพร้อมด้วยกรดอะมิโนในสัดส่วนที่เหมาะสม ทำให้ร่างกายแข็งแรง กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นสูง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ร่างกาย ทำให้ไม่เหนื่อยง่ายนะครับ เก้า ลดความเสี่ยงจากอาการเส้นเลือดในสมองตีบ สิบ ไข่ช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะทำให้อิ่มท้องและอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ ทำให้ไม่จำเป็นต้องรับแคลอรี่ส่วนเกินเข้าสู่ร่างกายนะครับ สิบเอ็ด ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ไข่มีซีลีนีนนะครับ สูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสารมีฤทธิ์ป้องกันการอักเสบ ซึ่งมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด และภาวะหัวใจวายนะครับ สิบสอง ป้องกันอาการตาเสื่อม สารอาหารในไข่อย่างลูทีนนะครับ และซีเซนทินนะครับ จะช่วยยับยั้งการเสื่อมสภาพของจอประสาทตา สิบสาม ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านม สารต่อต้านมะเร็งนั้นมีอยู่มากในผัก ผลไม้ และธัญพืชต่างๆ ซึ่งไข่แดงก็มีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งเต้านมได้เช่นกันนะครับ สิบสี่ ทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงอยู่เสมอนะครับ มีพลังงานมากขึ้น เหนื่อยน้อยลง วิตามิน บี ในไข่จะทำให้คุณมีพลังงานสำหรับกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวัน โดยในไข่ขาวอุดมไปด้วยวิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม ในขณะที่ไข่แดงมีทั้งวิตามิน บี ห้า วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง และโฟเลตนะครับ สิบห้า เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกาย โปรตีนคือสิ่งที่สร้างและรักษากล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ยืดหยุ่น และทนทาน ไข่จึงทำส่วนสำคัญมากในการสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะครับ สิบหก ทำให้กระดูกแข็งแรงมีวิตามินดีสำคัญต่อสุขภาพกระดูกอย่างมาก แต่ร่างกายไม่สามารถสร้างวิตามินขึ้นมาเองได้นะครับ และก็มีอาหารอยู่ไม่มากนักที่มีวิตามินดีสูง โดยธรรมชาติหนึ่งในนั้นก็คือไข่ไก่นั่นเองนะครับ สิบเจ็ด นะครับ โคลีนเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพของสมอง โคลีนในไข่นะครับ มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ในท้องของแม่ไปจนแก่ชรานะครับ การกินไข่วันละฟองจะสามารถช่วยใน การมีความทรงจำที่ดีขึ้นได้เลยนะครับ สิบแปด ช่วยเสริมสร้างสมดุลใน ร่างกายนะครับ ไข่ปรับสมดุลสารอาหารที่ร่างกายได้รับ ด้วยการลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับที่ไม่ดี เพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานของสมอง ป้องกันหัวใจ ป้องกันโรคเกี่ยวกับสายตา ขับสารพิษออกจากร่างกาย ป้องกันมะเร็งบางชนิด ช่วยลดน้ำหนัก และทำให้ร่างกายแข็งแรง และมีพัฒนาการที่ดีนะครับ สิบเก้า เป็นอาหารที่กินแล้วอิ่มท้อง ทำให้ไม่ต้องการกินอาหารเกินความจำเป็นของร่างกาย ร่างกายจึงได้รับแคลอรี่นะครับ ส่วนเกินลดลง ยี่สิบ นะครับ ทำให้เด็กลงนะครับ ในไข่มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด เช่น วิตามิน เอ ลูทีน และซีแซนทีนนะครับ เมื่อวิตามิน เอ ในไข่ทำงานร่วมกับลูทีนและซีแซนทีน แล้วจะสามารถช่วยป้องกันการหย่อนคล้อยของกล้ามเนื้อได้ รวมถึงป้องกันการเกิด ต้อกระจกด้วยนะครับ ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ไข่ไก่เมนูโปรดของคนไทย ช่างเต็มไปด้วยประโยชน์เพียบ จริงๆนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องเลือกซื้อไข่ไก่ที่สะอาด ไม่มีคราบเปรอะเปื้อน และบริโภคแต่พอดี เท่านี้ร่างกายของเรานะครับก็จะแข็งแรงอย่างแน่นอน ข้อควรรู้นะครับ ผู้สูงวัยควรรับประทานไข่ไก่วันละหนึ่งฟอง เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น และสำหรับหนุ่มๆ สาวๆ ออฟฟิศไข่ไก่ เป็นอาหารที่ดีในการช่วยคลายความเครียด บรรเทาความเมื่อยล้าได้ แถมบำรุงสายตาอีกด้วยนะครับ การแพ้นะครับ ไข่เป็นอาหารที่พบ การแพ้บ่อยที่สุดอย่างหนึ่งในทารกเลยนะครับ ส่วนใหญ่พบเป็นการแพ้ไข่ขาวมากกว่าไข่แดงนะครับ ครับ ไข่ก็มีประโยชน์นะครับ เราก็ได้กินทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็น กินกันทุกวันจริงๆนะครับ และก็ได้ประโยชน์กันทุกวันด้วย ครับ คลิปนี้ยุ้ยขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่อย่าลืม ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ